ไปแข่งขันเกมแนว adventure งานนี้ใครจะแพ้หรือว่าชนะไปดูกันครับ
ฮ่า สวัสดีคุณผู้ชมครับพัดตกกับเฮฮาหน้ากองวันนี้เฮฮาแน่ครับเพราะว่าผมมาอยู่ที่เดอะพายรีสอร์ทตามสารท้าของบอยแบนด์หน้าใหม่วงหนึ่งโอ้โหท้ามาอย่างนี้ถือว่าหยามฮะลงไปหาเลยดีกว่าเฮ้ย โอ้ บอยแบนด์สมัยนี้เนี่ย ชักจะหยามกันไปแล้วนะฮะบอยแบนด์สมัยนี้เนี่ยต้องจัดไปให้รู้ว่าแน่จริงหรือเปล่าไปสีหมอก ผมว่าผมเจอแล้วครับบอยแบนด์น้องใหม่ที่กล้ามาท้าเรา ดูซิว่าเจ๋งจริงหรือเปล่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพวกคุณครับ พวกคุณวางอาวุธก่อนเลยพวกคุณจะมายิงอะไรผมเนี่ยพวกคุณคือวง VAMP สินะ
ใช่ครับ
ผมเห็นบอกว่าคุณเนี่ยส่งสารท้ามาท้าผมว่าคุณ7คนจะลุมผมอยากรู้จักชื่อพวกคุณก่อน แนะนำตัวมาเลย
สวัสดีครับแบงค์แวมครับผม
สวัสดีครับผมปังปอนแวมครับ
สวัสดีครับแพนแวมครับ
สวัสดีครับผมญี่ปุ่นแวมครับ
สวัสดีครับผมวินแวมครับ สวัสดีครับผมตูนแวมครับ
แล้วก็นิชคุณใช่ไหมครับ
ใช่ครับสวัสดีครับทามแวมครับ
อ๋อส่วนผมพัตโตวับวับแบมแบมครับ พวกคุณ7คนจะลุมผมผมว่ามันจะเยอะไปละมั้ง เราว่าเราแบ่งทีมไหมครึ่งครึ่งนะ แบ่งทีมนะเอางี้เราจะแบ่งทีมด้วยวิธีที่แมนที่สุดในโลก โอน้อยออกโอน้อยออก อยู่ตรงกลางนี่เป็นหลุมเลยนะ ได้มาเฮ้ยทำเราอยู่ตรงกลาง เราจะมาดูกันครับว่าการดวลกันครั้งนี้ทีมไหนจะชนะ เอามาเริ่มจากเกมแรกยิงธนู
ใจถึงตลอดจนเกิดอารมณ์บ้างละมันคงต้องโดนบ้างละมันคงต้องโดนบ้างละมันคงต้องโดนบ้างละ มากันหน่อยได้ไหม
เฮ้ย ร้ายว่ะสรุปแล้วเกมแรกยิงธนูนะครับคนชนะก็คือ เกมนี้ชื่อว่า Buddy Love และแล้วก็ถึงเวลาแก้แค้นครับ
ครับ
ทีมคุณไม่มีทางชนะผมในเกม
จะไม่รอดแล้วฮะ
ได้
จะไม่รอดแล้วครับ
ว่ายน้ำสนัดอยู่แล้ว
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ
โอ้คือว่ายเป็นใช่ไหมฮะ
ไม่เป็น
สีน้ำเงินพร้อมไหม สีแดงไปเลยดีกว่า
If you wanna scream yeah, let me know and I'll take you
ลูกทีมเนี่ยไม่ได้เรื่อง
ได้อยู่ ได้
ได้อะไรมาทุหลังเลยไม่ได้ไหวจ้วงเอาใหญ่เลยโอ้ยวิ่งไม่ได้
เต็มที่เต็มที่อยากว่ายน้ำร้อนร้อน
ก็สรุปว่าเหมือนสีแดงชนะนะฮะแต่ว่าด้วยความแค้นส่วนตัวเสมอครับ ก่อนจะปิดท้ายด้วยด่านที่ขอวัดพละกำลังแขนกันหน่อย กับด่านที่ชื่อว่าสกายฮอปด่านนี้นี่เอง
สู้ครับ
ตอนเธอยิ้มในใจฉันร้อนใจ
อันนี้แรงกว่า
เสมอดิ โอเค โอเคถามความรู้สึกแต่ละคนดีกว่านะฮะคุณตูนเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่ากางเกงในมาตัวเดียวครับผม รู้สึกว่าต้องขับรถกลับด้วยกางเกงในเปียกๆครับ
งั้นถอดไปเลย
ก็ไม่ต้องใส่เกงในครับ
กระซิบผมเดี๋ยวขากลับไม่ใส่กางเกงแล้วกัน
สนุกมากครับ เพราะว่าไม่เคยได้มาทำกิจกรรมร่วมกันกับ VAMP นานๆ ก็เลยนี่เป็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกสนุกมาก รู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้น แล้วก็ได้ทำกิจกรรมดีร่วมกันครับ
เอาล่ะวันนี้พัตโตเฮฮาหน้ากองและเหล่า VAMP ทั้ง 7 ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max V-Cross
ขอขอบคุณพัตโตะแล้วก็ 7 หนุ่มวง VAMP ด้วยนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้าบันเทิงต่างประเทศรออยู่